ว้าวทารามีสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแสนสวยเลยแหละ เออแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห จิมมี่มีสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตขนาดกลางเลยแน่โอ้เจ๋งมากเลย แต่เบลล่ามีสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตลูกโตแน่ถ้าเทียบกับช็อกโกแลตอื่นๆเนี่ยโอ้โหขนาดต่างกับคนอื่นมากเลยเนี่ยแล้วคราวนี้challenge อาหารใหญ่กลางเล็กกันเถอะ ฉันอยากลองเร็วๆแล้วคราวนี้มาชิมกัน ว้าว สุดยอดเลยข้างในมีลูกกวาด เอ็ม เอ็ม ด้วยแหละ โอ้อร่อยสุดๆเลยไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้เลยนะเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่พอแหละ โอ้จิมมี่หอยโอ้ยโอ้ย แย่จังเลยฉันไม่อยากแบ่งอะฉันอยากกินช็อกโกแลตลูกนี้คนเดียวนะ มาหม่ำกันเลยโอ้ยกินไม่เข้าอ่ะสตรอเบอรี่แข็งเกินไปอ่ะกัดไม่เข้าเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วข้อสิก็ได้ เอ้ยฉันขยี้มันด้วยมือเปล่านะโอ้ไม่นะ ตอนนี้มือเลอะไปหมดเลยนะโอ้ย ฉันต้องลองใหม่ ว้าวเฮ้ยอร่อยจังเลยอ่ะถูกใจจริงๆอยากกินอีกอ่ะ โอ้จินนี่ไม่ได้มองเลยอ่ะฉันอยากกินสตรอเบอรี่ของเขาอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ยใครอนุญาตอยู่นะ อันนี้มันของฉันนะ โอ้เนี่ยอะไรเนี่ยมือเราติดกันแล้วโอ้ดูเหมือนเราเราจะติดแงกอยู่กับโต๊ะนะเราจะทำไงดีเนี่ย โอ้โชคดีที่จิมมี่มือว่างข้างนึงจะได้กินสตรอเบอรี่ต่อไปได้เลยแน่เฮ้ยใช่ฉันมีความสุขมาก เออก่อนนะโอ้ยฉันว่างมือนี้นี่นะฉันสามารถแตะได้เลยนะ โอ้ยไม่นะ ฉันไม่ให้โอ้ยฉันติดอีกข้างแล้ว อ๋อแต่ฉันว่างละเออฉันจะหยิบแล้วนะฉันจะกินละ โอ้ อร่อยจังเลยโอ้ยแย่จังเลย อะไรเนี่ย โอ้เธอเยี่ยมได้ไงเนี่ยโอ้ยเธอกินเร็วไปแล้วโอ้ย โอ้ย ตายแล้วฉันก็มือติดเหมือนกันน่ะ โอ้ยแบบนี้ไม่โอเคเลยอ่ะ <laughs> เธอติดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร โอ้ยถึงตาฉันแล้วล่ะ คราวนี้ฉันจะเริ่มตัดแล้วนะ นี่ฉันจะลองเปิดข้างบน ว้าวน่ากินจังเลยมาลองกัน นี่มาตักคำใหญ่ๆกันเลยมาลองกัน รสชาติจะเป็นยังไงนะ อืม อืมอร่อยจังเลยอ่ะ ฉันไม่เคยกินอะไรที่แบบได้กิน เอ็ม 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 ในเจลลี่แบบนี้มาก่อนนะโอ้ฉันไม่คิดจะว่าจะกินคนเดียวหมดแบบนี้เนี่ย โอ้โห ใช่เยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห หมดแบบนี้ ถ้าตาล่ากับจิมมี่พยายามจะหลุดออกจากกับดักเนี่ย โอ้ยแต่ว่าเขาก็ทำไม่ได้อะนะ ตอนนี้ฉันอยากลองช็อกโกแลตสตรอเบอรี่บ้าง ว้าวช็อกโกแลตอร่อยกว่าที่คิดอีก ฉันชอบมากเลยอ่ะชอบยิ่งกว่าไส้เลยด้วยซ้ำเจ๋งไปเลย โอ้แล้วจิมมี่ทาร่าเริ่มเบื่อที่ต้องรอกินแล้วนะเนี่ย โอ้แต่เธอก็ต้องลองสตรอเบอรี่ที่ลูกโตแบบเนี้ยงั้นก็ต้องให้เวลาเธอหน่อยแล้วนะ เธอกินหมดเวลาได้ไม่นานจริงๆเหลือเชื่อเลย และครั้งนี้พวกเธอก็ได้ลองไก่ เค เอฟ ซี ของทาร่าซึ่งได้เล็กมากแทบจะมองไม่เห็นเลยเนี่ย และจิมมี่ก็ได้ เค เอฟ ซี ขนาดกลางซึ่งใหญ่กว่าเยอะแต่ก็ยังสู้เบลล่าไม่ได้เพราะถังของเธอใหญ่มากไม่เคยมีใครกินเยอะขนาดนี้มาก่อนแน่ๆแหละ เอาล่ะมาเริ่มกันเลย อ๋อใช่ใช่แต่ไก่ของฉันมันเล็กมากเลยอะแทบจะมองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้ยดูเหมือนจะกินได้นะ อืมก็ฉันเล็กมากเลย แต่อร่อยนะโอ้ยดีจังเลยที่ฉันมีอีกชิ้น โอ้ยแต่ไม่เคยเห็นเลยขนาดนี้มาก่อนเลยอะนะ โอ้ยแต่มันหมดแล้วอะ โอ้ยดูเหมือนจะน้อยเกินไปเลยนะ เฮ้ต่อไปตาฉันแล้วนะฉันจะกินให้หมดถังเลย เฮ้เธอเหรอฉันไม่ให้หรอกโอ้ยอันนี้ของฉันต่างหากล่ะ โอ้แบบนี้อร่อยมากเลยแต่ฉันก็ดูเหมือนจะกินหมดแล้วนะ เอาล่ะถึงเวลาลองอีกชิ้นนะ นี่ลองอีกชั้นลองอีกข้างดีกว่า โอ้ย โอ้ยกระดูกฉันเจ็บนะ เฮ้ยแต่แบบนี้ดูเหมือนว่า ไก่ไม่มีกระดูกแล้วนะคราวนี้มาลองทำกับไก่ทั้งหมดกันเถอะ ฉันจะทำให้หมดเลย เออเป็นเทคนิคดีๆด้วยเนี่ย เอากระดูกออกมาได้หมดเลยฮึมคราวนี้ฉันจะเอาซอสมะเขือเทศมาราดแหละ คราวนี้จะเป็นราดอีกราดอีก จะราดให้เต็มเลยโอ้เยี่ยมมาก ทีนี้ก็ได้ชิมแล้ว โอ้อร่อยสุดๆเลย ทีนี้ก็ตาฉันของไก่ทอดชิ้นใหญ่แล้วเราไม่ไหวที่จะได้ลองน่ะ คราวนี้มาลองแล้วแฮกของจิมมี่บ้าง โอ้ โอ้มันได้ผลแหละ โอ้ฉันมีเนื้อไก่เยอะมากๆเลย อืมอร่อยจังเลย ฉันไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยแหละ โอ้ยแต่ดูเหมือนจิมมี่จะโชคไม่ดีเลยโอเคไหมเนี่ยดูเหมือนจะไม่เป็นไรนะแค่หัวโนนิดหน่อยอะ โอ้ ฉันอยากกินอีกมาใช้ไรแฮกนั่นอีกกันโอ้ สำเร็จแหละโอ้นี่มันเยี่ยมมากเลย โอ้ยฉันมีความสุขจังเลย โอ้ยอะไรจนหยุดไม่ได้แหละอยากกินอีก โอ้ยเมื่อไหร่จะจบเรื่องนี้สักทีจะเป็นบ้าเลยอ่ะ โอ้ย โอ้เบลล่ากินเยอะๆกินไก่เยอะมากอ่ะ โอ้ย ดูพุงเบลล่าตอนนี้สิใครจะไปคิดว่าจะจะยัดไก่ไปขนาดนี้ได้เนี่ย โอ้ยจิมมี่มีชีวิตอยู่แค่มีรอยฟกช้ำนะ แล้วทาร่าล่ะเธอไม่เป็นไร โอ้ยจิมมี่ดูเหมือนแล้วอะไรเธอจะอันตรายมากเลยนะ โอ้โห บะหมี่นี้ต้องเผ็ดมากแน่ๆจิมมี่ได้ขนาดเล็กเนี่ย โอ้เบลล่าได้ขนาดกลางนะ ต้องเผ็ดมากแน่ๆแน่ แต่ทาร่าเนี่ยจะต้องมีเผ็ดที่สุดแน่เพราะบะหมี่อ่ะเธออยากรสเผ็ดน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย เออฉันจะเริ่มก่อนนะ ฉันเป็นผู้ชายฉันจะเริ่มเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉันมีบะหมี่ถ้วยเล็ก โอ้มากัน โอ้โหอร่อยจังเลยอ่ะ ฉันจะกินให้หมดเลย ฮึม พร้อมแล้วโอ้เผ็ดแต่ก็ทนได้นะเบลล่าทีนี้ก็ตาเธอแล้วล่ะ ก็ได้ฉันมีตะเกียบมาลองชิมกัน โอ้ยมีบะหมี่เยอะมากเลยอ่ะฉันจะกินให้หมดจริงๆเหรอ โอ้ยโอ้ยเริ่มเผ็ดจังเลยอ่ะ โอ้ยมันเผ็ดขนาดนี้ โอ้ยคราวนี้ใช้ส้อมดีกว่าลุยเลย โอ้โห เป็นไงบ้างเออ โอ้ยแล้วแบบนี้ โอ้ยตอนนี้เผ็ดมากๆเลยอ่ะ โอ้โห ฉันรู้แล้วจะทำให้ส้อมดีกว่าเดิมยังไงลองส้อมติดกับสว่างมาทดลองกัน โอ้โหมาดูกันเถอะว่ามันกินได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำอ่ะ เราจะลองกินให้หมดแล้วแต่ฉันจะไม่ต้องการส้อมแล้วฉันจะลองเทดู โอ้แบบนี้ดีกว่าแน่นอนโอ้ยแต่ปากฉัน โอ้ จบแล้วใช่ไหม เพื่อนๆมีบางอย่างปกติ โอ้ยปากเป็นปากฉันร้อนมากเลย โอ้ยจิมมี่ตาล่าระวังด้วยนะ โอ้ย ต้องดับร้อนแล้วแหละ ปากมันฉันพ่นเป็นไฟเลย โอ้ยทีนี้ฉันรู้สึกว่าเหมือนดีขึ้นแล้วแหละ โอ้ยว่าขอบคุณมากๆนะฉันรู้สึกดีขึ้นมากๆเลยขอบคุณมากเลยจ้ะ คราวนี้ถึงตาเธอแล้วทาร่า เธอจะกินมันยังไงอ่ะ ฮะไม่เป็นไรหรอกฉันหวังว่านะ เอาล่ะงั้นมาลองกัน จิมมี่ฉันต้องการความช่วยเหลือจากนายอ่ะ เธอเอาถังฉันไปแล้วเทใส่ปากฉันทีแล้วเข้า โอเคพร้อมนะ โอ้ยนั่นมันเยอะไปแล้วนี่มันฝันร้ายชัดๆมันเยอะเกินไปอ่ะ โอ้โห ดูเหมือนบะหมี่จะหมดแล้วนะ ทาร่าเธอเป็นไงบ้างอะ ฉันจะกินบะหมี่จนเส้นสุดท้ายเลยอะหมดแล้ว ฉันว่า ไม่นะ ปากฉันเริ่มแสบร้อนอะ ร้อนมากเลยช่วยด้วยฉันเริ่มกั้นไม่ไหวแล้วอ่ะมีไฟอยู่ด้วยอ่ะ เธอทำได้ดีมากเพื่อนๆดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะ ฉันเป็นอะไรเนี่ยโอ้ย ทาร่าเป็นไงบ้างผมทรงนี้เธอเหมาะกับเธอมากเลยนะเธอดูตลกจังเลยอ่ะแต่อย่างน้อยเธอก็กินหมดแล้วนะ อ่าฮะแต่มันไม่เหมือนแบบนั้นเลยอ่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องของเราแล้วไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย